คุณรู้จักกฎ เก้าสิบ ต่อ สิบ หรือไม่ สวัสดีวัยรุ่น คือเราเนี่ยได้ไปอ่าน Rich Dad Poor Dad มาหรือหนังสือพ่อรวยสอนลูก แล้วไปเจอกฎกฎหนึ่งที่มีความน่าสนใจมากๆ ก็คือกฎ เก้าสิบ ต่อ สิบ ในหนังสือเขากล่าวว่ามีคนเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ ของโลกเท่านั้นที่สร้างเงิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของโลกใบนี้ อืม ส่วนในคนส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เขาจะยึดติดกับความมั่นคง ความสะดวกสบาย และก็ความปลอดภัย แม้ว่าพวกเขาเนี่ยจะสามารถเลือกที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ แต่เขาก็ไม่ทำ อืม อันเนี้ยน่าสนใจมากๆ ก็คือ ในหนังสือเขาจะบอกเสมอว่าปัจจุบันนี่แหละเป็นยุคของข้อมูลสื่อสาร ซึ่งเราเนี่ยสามารถใช้ยุคข้อมูลสื่อสารเนี่ยสร้างความมั่งคั่งให้กับเราได้ เช่น การหยิบไอเดียของเราเนี่ยมาผลิตสินค้าหรือบริการ แต่ก็ยังมีหลายๆคนที่ยังมีความคิดแบบยุคอุตสาหกรรม เช่น การเรียนหนักเพื่อหางานที่มั่นคง การทำงานเพื่อเก็บเงิน รวมไปถึงการกระจายการลงทุน ก็เลยย้อนกลับมาที่ประโยคที่ว่า คนส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ความคิดแบบยุคอุตสาหกรรม และก็ไม่ใช้ประโยชน์จากยุคข้อมูลสื่อสารหรือเปล่า อันนี้คือเป็นคำถามที่เราคิดขึ้นมา คือเพื่ออยากให้แบบว่าเพื่อนๆได้ลองคิดตามว่ามันจริงหรือไม่ อืม แต่ในหนังสือเนี่ยเขาก็จะบอกว่ากฎ เก้าสิบต่อ สิบ เนี่ยก็จะถูกทำลายไปเรื่อยๆ เมื่อยุคข้อมูลสื่อสารเนี่ยเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆในอนาคต อืม สำหรับใครที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดบันทึก กดไลค์ กดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆถัดไป บ๊ายบาย